แหม่มจ๋าขายที่ดินนครนายกสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ตำบลสาริกาค่ะอำเภอเมืองนครนายกนะคะ วันนี้แหม่มพามาดูที่ติดน้ำค่ะ เนื้อที่ แปด ไร่ แต่ได้ถึง สิบ ไร่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมที่กันเลยค่ะ ที่ดินนะคะ ที่แหม่มบอกว่า แปด ไร่ได้ถึง สิบ ไร่ เพราะว่ามีที่งอก สอง ไร่ค่ะ ติดน้ำแบบนี้นะคะ ยาวๆกว่า สามร้อย เมตรเลยนะคะ โดยที่พื้นที่ของเราเนี่ยเป็นที่สวนผลไม้ค่ะ ซึ่งใหญ่แล้วนะคะ แล้วก็ต้นยางนานะคะ อีกหลายต้นเลยค่ะ อันนี้คือต้นลองกองค่ะ ลองกองให้ผลผลิตแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ผลไม้ที่นี่ก็คือจะมีมะยงชิดที่ให้ผลผลิตแล้วนะคะ กับลองกองเนี่ยค่ะ ดูลูกนะคะ ตะปุตะปินะคะกำลังออกหลายต้นเลยค่ะ แต่ว่าทุเรียนเนี่ยก็คือเพิ่งลงได้ประมาณปีถึงสองปีนะคะ แต่ว่าก็ต้นสูงอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ แบบนี้จะเป็นทุเรียนนะคะ ซึ่งปลูกเอาไว้เนี่ยหลายร้อยต้นเลยนะคะ ใหญ่แล้วค่ะ ที่แหม่มบอกว่าติดลำธารแบบนี้ยาวๆเกือบสามร้อยเมตรนะคะ ตรงนี้เหมาะมากเลยนะคะสำหรับที่จะทำธุรกิจรีสอร์ทหรือที่พักนะคะ เพราะว่าเราได้บรรยากาศที่ฟินสุดๆเลยค่ะ ที่ตรงนี้นะคะ มีโฉนดครุฑแดงค่ะ น้ำจากลำธารนะคะ ไหลมาจากคลองมะเดื่อค่ะ คลองมะเดื่อนะคะ ก็คือเชื่อมมาจากเขื่อนนะคะ แล้วก็ไหลลงมาตามคลองต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือมาจากภูเขานะคะ น้ำภูเขาไม่ใช่น้ำที่ขุดคลองทั่วไปนะคะ ที่นะคะก็จะมีบ้านด้วยนะคะ บ้านหนึ่งหลังนะคะ บ้านหลังเล็กๆนะคะ สองห้องนอนนะคะ ก็สามารถพักอาศัยอยู่ได้ค่ะ ราคาขายนะคะ ขายไร่ละ สามจุดห้า ล้านบาทนะคะ หรือ สามล้านห้าแสนบาทเท่านั้นค่ะ คูณ แปด ไร่ไปเลยนะคะ ที่งอก สอง ไร่ไม่คิดค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ ที่ดินก็ทักแชทมาได้เลยนะคะ และเดี๋ยวแหม่มส่งรายละเอียดให้ค่ะ สำหรับวันนี้แหม่มไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ